สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ และแล้ววัคซีนพระราชทานที่คุณธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าคณะก้าวหน้า ได้ไลฟ์สดเมื่อคืนนะครับผ่านทาง Facebook ของคุณธนาธรเอง ตอนนี้ก็ 10:50 น.นะครับประมาณ1ชั่วโมงที่แล้ว คนที่ออกมาออกอาวุธใส่คุณธนาธร คนแรกก็คือคุณอนุทิน ชาญวีรกุลครับณขณะนี้กำลัง เต็ม ไทม์ไลน์ ทวิตเตอร์ณขณะนี้นะครับ คุณอนุทินซัดคุณธนาธรแล้วนะครับไปติดตามกันเลยครับ ผมเริ่มกันที่ keyword คุณอนุทินนะครับคุณสิริวัล ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐนะครับ อนุทินสวนแรงธนาธรหลังไลฟ์สดนะครับ วิจารณ์การผลิตวัคซีนจากบริษัทในประเทศว่าถ้าอยากทำอะไรที่ตัวเองต้องการก็ทำตัวเองให้เข้ามาบริหารประเทศ ให้ได้ก่อนรู้หมดทุกเรื่อง แต่ไม่เคยรู้ไม่เคยสำนึกพระมหากรุณาธิคุณบอกว่าทำไม่ได้ไม่ต้องเอา อันนี้อะไรเท้าราน้ำหรือเปล่าฟังคุณ
เนี่ยพูดอะไรก็ได้หมด คือถ้าไม่ได้ทำอะไรเนี่ยพูดอะไรก็ได้หมด เพราะถ้าอยากจะทำอะไรอย่างที่ตัวเองต้องการ ก็ต้องทำให้ตัวเองเข้ามาบริหารบ้านเมืองให้ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวบ่ายนี้ก็จะไปรับพระราชทาน ชุด PPE อีก 770,000 ชุดเนี่ย มีใครให้ไหม ที่พวกที่ออกมาว่าเนี่ยนะครับ ก็เรา มือไม่พายก็ ไม่ต้องเอาอะไรมาลาน้ำนะโอเคขอบคุณครับ
นี่ฮะคุณอนุทินสวนเลยออกอาวุธนะครับต่อครับ อันนี้ก็คุณโจแบล็กก็อนุทินเดือดนะฮะ ซัดธนาธรไม่สำนึกพระมหากรุณาธิคุณบอกไปนี้จะไปรับชุด PPE พระราชทาน 700,000 ชุด ผู้ที่ออกมาวิจารณ์มีใครให้แบบนี้บ้างจ้วก มือไม่พายอย่าเท้าลาน้ำ
ชุด PPE
ขอบคุณคุณโจแบล็กนะฮะ
อยู่กันมาได้ทุกวันนี้ นะถ้าไม่มีตรงนั้น นะครับ ความเข้มแข็งก็คงไม่เกิด เหมือนที่เรามีอยู่ทุกวันนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวบ่ายนี้ก็จะไปรับพระราชทาน ชุด PPE อีก 770,000 ชุดเนี่ย มีใครให้ไหม ที่พวกที่ออกมาว่าเนี่ยนะครับ ก็เรา มือไม่พายก็ ไม่ต้องเอาอะไรมาลาน้ำนะโอเคขอบคุณครับ
ออกอาวุธกันใหญ่เลย ต่อมาตอบโต้นะครับต่อมาตอบโต้อ่ะ อันนี้28 ทีอนุทินออกมาดิ้นเรื่องวัคซีน อนุทินออกมาดิ้นเรื่องวัคซีนนะ ตอนนี้นะครับ แปะบอกว่าเมื่ออนุทิน บอกถ้าอยากทำอะไรที่ต้องการ ก็ต้องเข้ามาบริหารประเทศเลยนึกถึงภาพพรรคอันดับ5มาสอนพรรค อันดับ3นี่ฮะ พรรคอันดับ5ภูมิใจไทยนะ มาสอนพรรคอันดับ3ครับ นี่ฮะอันดับ5มาสอนพรรคอันดับ3คนที่ท้านี่กล้าคนอื่นมาทำไม ลึกๆแล้วเขาทำมาแล้ว รู้สึกว่าคนที่ออกอาวุธเยอะมากอีกคนหนึ่งก็คือคุณวาสนานานุ่วมนะครับ มติชนเหมือนกันนะฮะ43 นาทีแล้วอนุทินเย้ยธนาธรเข้ามาหาประเทศบ้านเมืองก่อน อัดมือไม่พายยาวเท้าลาน้ำปมวัคซีนนะฮะ มติชนยังไม่เขียนตรงๆนะครับปมวัคซีนพระราชทาน นะนี่ฮะ อนุทินบอกถึงถอดใจไม่รู้จะพูดยังไงตอนนักข่าวถามเรื่องธนาธรไร้วิจารณ์ วัคซีนในไทย ขอบคุณคุณโจแบ็กนะฮะ
คือแกพูดเกี่ยวกับพาดพิงไปถึงบริษัทสยามไบโอไซน์แล้วก็รัฐบาลด้วยครับ คุณธนาธรนะฮะเรื่องวัคซีนที่ได้รับสัมปทานไปที่รับการผลิตไป
ไม่รู้พูดไง
ได้ครับผมเดี๋ยวท่านไปดูก่อนครับ
ทั้งประยุทธ์ทั้งอนุทินบอก อันนี้เมื่อคืนนะ ไม่รีบฉีดวัคซีนถ้าไม่ปลอดภัยแต่ไม่มีใครบอกว่าในเมื่อไม่มั่นใจความปลอดภัย ไม่รีบฉีดแต่ทำไมรีบซื้อตั้ง2 ล้านโดส เป็นพันล้าน <coughs> มาดู คุณวาสนาหน่อยครับนี่คุณวาสนานี่ ตามน้ำเลยจัดหนักมาก มาไล่กันก่อนดีกว่าปล่อยยาวปล่อยยาวนะฮะ อันนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ทีมเสียกีบิ๊กตู่เผยตรวจโควิดบ่อยๆ ยันไม่ติดเชื้อเพราะมีงานต้องทำเยอะ บิ๊กปอทินปลัดมท.ร่วมเสียกี video conference กับสมุทรสาครพร้อมดูแลแรงงานไทยและแรงงานต่างชาติที่ไม่มีงานทำเผยตลาดกลางกุ้งเตรียมปรับมาเปิดอีก27นี้นะครับ รีทวีตหน่อยจ้า มาดูนี่ครับคุณวาสนามายาวๆเลย อนุทินซัดเจ็บธนาธรรู้ทุกเรื่องแต่ไม่สำนึก พระมหากรุณาธิคุณชี้ไม่มีอะไรเลยที่พระองค์ท่านทำแล้วไม่เกิดประโยชน์กับบ้านเมือง และประชาชนติง อยากทำอะไรอย่างก็ต้องรีบเข้ามาบริหารบ้านเมืองให้ได้ก่อนแขวะ
ไม่ว่าจะเป็นทางธรรม
มือไม่แพ้เอาเท้าลาน้ำ
ผมว่าคนที่พูดเรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับรู้ทุกเรื่องนะ รู้ไปหมดทุกเรื่อง แต่ไม่รู้อย่างเดียวคือไม่รู้จักสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ย มาถึงวันนี้ได้ใคร เป็นผู้ให้กำเนิดการแพทย์การสาธารณสุข ใครเป็นคนวางรากฐานที่ทำให้ระบบการสาธารณสุข นะครับแล้วก็การแพทย์เนี่ยได้เป็นที่ยอมรับของคนทั้งโลก ได้เป็นที่ที่สามารถทำให้ประชาชนในประเทศ มีพื้นฐานสุขภาพที่ดี มีวิถีชีวิตที่ดี มีความแข็งแรง นะครับ ใครเป็นคน พระราชทานสิ่งของต่างๆตลอดระยะเวลาเป็นร้อยๆปี เมื่อประเทศไทยมีภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นทางธรรมชาติหรือทางโรคระบาด ถ้าจะเอาแบบไม่ต้องไปจำกันยาวๆเอาใกล้ๆเนี่ย รถตรวจหาเชื้อโควิด20คัน ใครเป็นคนให้ ชุด PPE เป็นล้านๆชุดใครเป็นคนให้เวชภัณฑ์ ทุนทรัพย์เป็นพันๆล้าน ที่มอบให้กับ คณะแพทย์ ไปปรับปรุง ไปลงทุนใน ระบบการสาธารณสุขระบบการแพทย์ ใครพระราชทานให้ เคยไปไหมตามโรงพยาบาลต่างจังหวัด แล้วเห็นระบบ ปรับอากาศ นะครับระบบ ที่ทำให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญเนี่ย ได้เข้าถึง การแพทย์การสาธารณสุข ไม่แพ้กับคนในเมืองใหญ่ ไปทำการบ้านตรงนี้มาก่อนว่าใครทำให้แล้วค่อยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งจริงๆก็ไม่ควรจะไปวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่า ไม่มีใครที่ ไม่มีอะไรเลยที่พระองค์ท่าน ได้ทำ แล้วไม่เกิดประโยชน์ให้กับบ้านเมืองให้กับประชาชนนะครับ เรื่องวัคซีนเป็นเรื่องสำคัญมากโดยเฉพาะ
ก็มีคนตอบที่คุณ วาสนานานุ่วมมานะครับ ก็ลองปล่อยให้ธนาธรบริหารสักบ้านเมืองดูว่าอยากเก่ง อย่างที่ปากพูดไหม มือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำนะคะธนาธรจำไว้นี่ ไม่มีอะไรที่องค์ท่านทำแล้วไม่เกิดประโยชน์กับบ้านเมืองคุณมีเวลากี่ชั่วโมงล่ะ คนนี้บอกว่ายร้อนตัวพาดหัวอนุทินซัดเจ็บแต่ในคอมเมนต์อนุทินได้เจ็บกว่า เคลมทุกอย่าง ต่อครับต่อ ยังไม่จบนะ อนุทินแขวะธนาธรมือไม่พายเท้าลาน้ำ ติติง ติติงนี่นั่นเรื่องวัคซีนถ้าจะทำอะไรเป็น ตัวเองต้องการก็เข้ามาบริหารบ้านเมืองให้ได้ก่อนขอเป็นหน้าที่แพทย์
มาก่อนว่าใครทำให้ แล้วค่อยออกมาวิพากษ์ นะครับ ระบบ ที่ทำให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญเนี่ย ได้เข้าถึง การแพทย์การสาธารณสุข ไม่แพ้กับคนในเมืองใหญ่ ไปทำการบ้านตรงนี้มาก่อนว่าใครทำให้ แล้วค่อยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งจริงๆ ก็ไม่ควรจะไปวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่า ไม่มีใครที่ ไม่มีอะไรเลยที่พระองค์ท่าน ได้ทำ แล้วไม่เกิดประโยชน์ให้กับบ้านเมืองให้กับประชาชนนะครับ เรื่องวัคซีนเป็นเรื่องสำคัญมาก โดยเฉพาะวัคซีนโควิด เป็นวัคซีนใหม่ เป็นวัคซีนที่ ต้องใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ต้องไม่เอาเรื่องการเมืองมาเป็นประเด็นนะครับ มีเรื่องอื่นๆเยอะแยะไปนะครับ ต้อง ขอให้ ช่วยกันรักษาบ้านเมืองตอนนี้ให้มากที่สุด ปล่อยให้แพทย์ก็ทำนะครับ เรา ไม่ใช่แพทย์เราทำเรื่องอื่นๆที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองได้เยอะ นะครับ ก็ คือถ้าไม่ได้ทำอะไรเนี่ยพูดอะไรก็ได้หมด เพราะถ้าอยากจะทำอะไรให้เป็นอย่างที่ตัวเองต้องการ ก็ต้องทำให้ตัวเองเข้ามาบริหารบ้านเมืองให้ได้ก่อนนะ
ท่านรองครับจะมีหน่วยงานชี้แจงเรื่องนี้และจะมีการฟ้อง
โอเค
ในเรื่องนี้ป่ะฮะ
โอ้ย เดี๋ยวก็แล้วแต่ นะผมพูดในหลักการเฉยๆนะเมื่อกี้ คุณถามว่าผมดูหรือเปล่าผมไม่ได้ดูก็ขึ้นไปถามคน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดูแต่ก็ถามคนว่ามันเป็นอย่างไรก็ มาบอกความรู้สึกให้ว่าเนี่ยความรู้สึกตัวเองเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ ว่าที่อยู่กันมาได้ทุกวันนี้ นะถ้าไม่มีตรงนั้น นะครับ ความเข้มแข็งก็คงไม่เกิดเหมือนที่เรามีอยู่ทุกวันนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวบ่ายนี้ก็จะไปรับพระราชทาน ชุด PPE อีก 770,000 ชุดเนี่ย มีใครให้ไหม ที่พวกที่ออกมาว่าเนี่ยนะครับ ก็เรา มือไม่พายก็ ไม่ต้องเอาอะไรมาลาน้ำนะโอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณวัฒนานานุ่วมนะครับขอบคุณคุณวัฒนานานุ่วมนะครับ มาดูคน ก็มีคนตอบไปที่คุณวัฒนานะครับไม่ใช่แพทย์กะลาจากกระทรวงสาธารณสุขเถอะรับผิดชอบคำพูดหน่อย ไปคุมงานก่อสร้างดีกว่าเอาเหตุผลหลักฐานมาเถียงเขาดิ จะไปห้ามคนอื่นห้ามพูดห้ามแสดงความคิดไม่ได้ที่นี่ประเทศไทยไม่ใช่เกาหลีเหนือธนาธรดุลอุ้มหายจากสนามการเมืองครับท่าน ได้เข้ามาเพราะ250 สวและหักหลังประชาชน แทนที่จะยอมรับความจริงแล้วหาทางให้มันดีขึ้นนี่คือเพราะผู้นำหรือ เมื่อเรือยอชต์ยัดเงินอมที่ไม่พูด อ๋ออันนี้หลายคนบอกว่า ตอนนี้ผมทีมแพทย์ร่างผลิตอุปกรณ์แพทย์เพื่อให้โรงพยาบาลทั่วประเทศ บอกคุณธนาธรเป็นเด็กเลี้ยงแกะครับ นะครับอ่ะอันนี้ก็ ของคุณ วาสนานานุ่วมนะครับตามมาที่ The Standard ครับธนาธรโยน คำถามถึงรัฐบาล ประเด็นต่างๆเกี่ยวกับการจัดหาวัคซีน19นะครับวัคซีน19ในไทยรวมทั้งจัดซื้อวัคซีนเอื้อเอกชน จัดหาได้ไม่คลุมแทชี้แทงม้าตัวเดียวหวังผลทางการเมืองบนผลประโยชน์อนุทินโต้มือไม้พายยาวเท้าราน้ำ อันนี้ดูแล้วนะครับ โอ้โหไทยโพสต์มาแรงครับอนุทินตบปากธนาธรตรวจหาเชื้อโควิด20 คันชุด PPE เป็นล้านชุดมูลค่านับพันล้านใครเป็นคนให้ ใครเป็นคนให้ อนุทินเดือดซัดธนาธรมือไม่พายยาวเท้าลาน้ำครม.สวฉีดก่อนเลยธนาธรได้เงิบ หน้าแหกเอาดิเราเชียร์อนุทิน อนุทินสวนธนาธรวิจารณ์ปมนำเข้าวัคซีนเตือนมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำอย่าเอาอะไรมาลาน้ำ เย้ยธนาธรนะครับอนุทินจ้วธนาธรรู้ทุกเรื่อง แต่ไร้สำนึก คุณแผ่นดินนะครับ อันนี้ไทย PBS นะธนาธรตั้งคำถามวัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสียนี้เมื่อคืนนะครับ โพสต์ทูเดย์มากันใหญ่เลยอนุทินเดือดธนาธรไร้ สำนึกคุณแผ่นดินนะครับ โอ้โหนี่มากันใหญ่เลยครับอนุทินซัดธนาธรรู้ตั้งแต่ไร้สำนึกคุณแผ่นดินถามกลับ วันนี้ใครวางรากฐานการแพทย์อ๋อมีคนหนึ่งครับผมตอบให้คุณอนุทินได้ พระอาจวิทยาคมครับ จอร์จแม็กฟาร์แลนด์ คนนี้เป็นคนวางรากฐานของจริงครับ <laughs> เป็นแพทย์คนอาจารย์ผอคนแรกของโรงพยาบาล ศิริราชครับ รังสิมันต์โรมเห็นคุณอนุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขวิจารณ์คุณธนาธรไม่รู้จักสำนึกพระมหากรุณาธิคุณ บริหารจัดการวัคซีนไม่เป็นถูกวิจารณ์ตอบคำถามไม่ได้ก็อ้างในหลวงเนี่ยในหลวงเป็นอะไรรัฐบาล ล้มเหลวต่อประชาชนไม่ได้ก็อ้างในหลวงเห็นในหลวงเป็นโล่หรืออะไรเบื่อมากๆผู้โหนเจ้านี่รังสิมันต์โรมตอบมานะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษล่าสุดอาจารย์ศิโรจน์ว่าไง ด่วนเอสตราเซเนกาขอขึ้นทะเบียนกับไทยแล้วอย.จออนุมัติวันนี้ลุยอนุมัติฉีดฉุกเฉินฉีดจริงไปกุมภาพันธ์รอดูผลข้างเคียง4 สัปดาห์ นี่ครับอนุทินฟาดธนาธร อนุทินข่าวสดอนุทินซัดธนาธรอย่าลาน้ำนี่ครับ อนุทินซัดธนาธรนะครับเนชั่นมาแล้วอนุทินช่วยธนาธรบริษัทวัคซีนในไทยมือไม่พายอย่าเท้าลาน้ำนะครับ อนุทินเดือดซัดธนาธรมือไม่พายอย่าเท้าลาน้ำ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ